สบายดีน้อง ตอนนี้กำลัง กำลังเดินทางพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเนาะ เขียวไปนี่แหละเนาะ สุดๆเลยเนาะ กำลังสิไปหา เอเจ้ามารวยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตั้งแต่มาก็
โอ้โห
บอกไปสิ เอามาก็ ยังบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะ เคยมาเบิ่งเลยเทื่อหนึ่งมาจอบเลยเจ้ามาอาทิตย์หนึ่งก็เลยมาเบิ่ง แล้วก็บ่ได้มาอีกเลยบ่ได้ว่าเนาะ วันนี้ก็เลยสิมาหายังสิเจอหรือบ่เลยหรือได ตัดภาพมาทางนี้ตรงหลังนี้ พระเจ้ากำลังเกี่ยวเขาพี่น้องเลย นะเกี่ยวเขา บรรยากาศตรงไร่ตรงนา เบิ่งแล้วสบายตาคือยามไร่ยามนาเนาะ ดูดูอย่านะ งัวเลี้ยงงัวหลายๆผักอยู่ ว่าเขาจะเอาปลาบ่เนี่ยนะ เดี๋ยวเขาจะเอาปลาเนี่ย ปลาละไม่คัดอยู่ค่ะฮะ ฮะ จูบปลาบ่
หลายบ่ปลาน่ะ มีหลายบ่
เอาไว้แล้วเด้อเฮ้ย หาอยู่กับสิลายตาเด้ ว่าสิขอซื้อปลานะคะเจ้าพี่น้องเอ้ย ซื้อปลามาให้ลูกชายแล้วบ่ได้ซื้อมาให้ไผดอก ให้ลูกชายนำแล้วก็ ให้พ่อให้แม่กินน้ำอะไร
ว่ามีปลาคอสองตัวน่ะกินเลย
ยัง ยังบ่ได้กินกินเลยซื้อมาว่าอะไรปลามันมีปลาลกปลารสเด็บปะจริงๆก็อยากได้ปลาขอปลาดุกอะไรมาไว้กิน
ปลารถตัวใหญ่ป่ะเด็ก
ก็สั่งปลารสนั่นแหละ สอง สองนี่กูบอก
มันใหญ่ใหญ่เบิดเลย เต็ม เต็มเลย
บ่บ่บ่เต็มปานใด กลางกลาง อืมเย็นเนาะ เย็นเย็นเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวเขาจะจูดเนาะเพื่องเลยเนาะ ดูก็จูดติดเลย แม่เกี่ยวเผาพี่น้องเอ้ยเผาสุกเหลือง เต็มท้องทุ่งนา อันนี้เป็นวัด
ยอดโตแล้ว
จงเขาก็จูดเกี่ยวเผาเดียว
ยืนเพิ่งเลย
นะ คือบ้านเฮายามไร่ยามนาเนาะ แกยังอะนะ แกเพื่องบ่หรือแกเขา แกเพื่อง น้ำคลองผ่านหลายๆเนาะบัดนี้เนาะเขาบ่เอาเลยเนาะ เราอันเขาสุกแล้วเขาเลยบ่เอานะ ตอนช่วงเขายังบ่สุกในห้วย ไผก็อยากได้ได้นะ เกี่ยวเขาในน้ำมันแดดๆนี่มันตะเมื่อยเลย ก็คือยามนักเขาน้ำมีเนาะเนาะ แดด แดดก็ร้อน จักสิเจอหรือบ่เลยพี่น้องเอ้ย เนาะ แม่นบ่ล่ะ
ย่านบ่พ่อและหลายพวก
คันคันบ่เราบ่อยู่หน้าแล้วสิไปไสสะบาดนี้เอ้า เพื่อนก็บ่เห็น
มารวย
เห็นบ่ มันสิจำผู้เจ้าเพิ่นได้อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันเด้อว่าสิจำได้บ่อ๋อมาได้สองเดือนแล้วบ่สองเดือนหรือสามเดือนแล้ว ขอให้เจอ สองเดือนแล้วพี่น้องมาอยู่สองเดือนปลายแล้วมาอยู่ เจ้ามารวยมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้าน กลาง เห็นบ่คนในเถียงคือบ่มีไผเนาะ จักว่าแม่นล่ะ นี่นะนี่ <laughs> แม่นบ่ ฮะ
อ๋อตกตีน
อ้า นี่เด้พี่น้อง มากะ อีหยังก็ ทหารน้ำจับอยู่
ตำรวจนะ
เออทหารตำรวจน้ำเนาะว่าทหารน้ำฉันบอกไปเลย
มารวย มารวยมารวย
จะต้องย่างเข้าไป
มารวยเอ้ย มารวย พี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี จ้างในไซอันนั้น
มาหอดอ่ากระจายยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเนี่ย
ไปเบิ่งดู
เบิ่งไผ
อย่างไปเบิ่งพวกเกี่ยวข้าวนะ
อันเด้ เทียงอันบอกอันเอาอันเจ้ามารวยมาเลี้ยงนะ
ก็นี่แหละหน้าเขาแล้วบ่นั่น
ไป
แม่นบ่
เบิ่งว่ามันสิจำผู้เจ้าเพิ่นได้อยู่บ่เนาะหรือได
มันคือจ่อยวะ
จ่อยบ่ มันคือจ่อยหญ้าในเมื่อหญ้าบ่ได้อึด ฮะ
คือเฮ็ดช่วงโกโวอยู่
เบิ่งดูหญ้านะ เลือกบ่
มารวยมารวย
เลือกบ่
มารวย
ย่างไปดูหาเด้มันยืนฟังเนี่ย
มารวยเว้ย มึงจำกูได้ที่มารวย ทำทำมานี่
ยืนฟัง
มารวย มารวยมารวย
เลี้ยวเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยวเบิ่งมันฟัง ว้ายบ่ให้ไก่สำบัน บ่ให้ไก่แล้ว มึงดูปิงนะเออ ช่วงกักว่ากได้ร้อยมึงแน่หัน โอ้ย
<coughs> ทอดห้ามานะมันมีตองข้อใช่ปะ
บ่
หืม โอเคตองข้อใส่ปะ
เออ เบิ่งมัน
บ่เคยเห็ด ก็เห็ดเอาแล้วสบายดี
สบายดี
โดย
<laughs>
ไป ได้พ่อกับแม่
มันจำบ่ได้แล้ว
มารวยพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ติดตามช่องบ่าวลาวพาเพลินก็ สิได้เห็นเนาะ
ฮู้เพราะว่ามีคนถามหาอยู่ว่าเจ้ามารวยไปไหนว่าซั่น
สิฮู้แล้วก็สิเห็น มารวยมาอยู่พี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แถวนี้น่ะเป็นยามไร่ยามนา
นาเซ มันอิ่มถึงอะไรตัวของว่าตัวของว่าแล้วสวนมาสวนมา นี่ยัง หญ้าเด้บ่ได้อึดบ่ได้อยากคือบ่กินมันเบิดนี่เนาะ อืม
สิไปเบิ่งอยู่บ่
ขายมันก็
สิไปเบิ่งเขาเจ้าปั่นข้าวนาแซงบ่
ขี่รถไปนำเอามามา ขี้ข้านย่างมากอีหลี
แล้วนาแซงแล้วก็ เฮ็ดนาปังต่อ ชื่อได้ก็โตน่ะสุขสาครซะบ่ สุขสาครซะบ่หรือว่าหยังเกาะ โตน่ะชื่อได้ก็สุขสาครบ่หรือชื่อได้เกาะ ชื่อโตนั้น ชื่อแนใด
น้ำ
ลำมูล
อืม
โดยไปสิเว้าอื้อ
เออโดย
เว้ากับผู้ใหญ่ก็โดยแหละอื้อว่าซั่น หมอลำมูลอันน่ะไผสานึกว่าหน้าโตน่ะที่เกี่ยวอยู่บ่แม่นบ่ หากหน้าโตน่ะเกี่ยวแล้วล่ะบ่ละมูล
ยัง
อยู่ไสแน่เหลือให้ใด
เหลือหลายอยู่
ไผซะอยู่ในเถียงโตน่ะ
แม่แม่ต้นปั่นข้าวอยู่นี่นะ บ่
อืม
โดย
โดย
ไปนะมันคายนะน่ะมึงคายเข้าวุ่นๆมา อืม โตน่ะนอนหน้าพี่บอกกับพ่อโตน่ะละมุน หรือมานอนบ้าน
นอนพอๆคนเดียว
ถ้าพ่อคนเดียวนอนอยู่นะ กับควายบ่ ควายเอาเมื่อนำบ่
เนี่ย
ไผใส่อยู่ในเฮือนน่ะตอนนี้น่ะ
อยู่เบิด
บ่ว่าตอนนี้ไผนอนอยู่ในเฮือนน่ะตอนนี้ เดี๋ยวนี้นั่นเดี๋ยวนี้นั่น
บ่มี บ่มีไผ
บ่มีดอก อ้ายโตออกมาแล้ว
ยัง
อันน่ะเอาโตมาเมื่อแล้วบ่เอาขาแดงตัวน่ะเมื่อแล้วบ่
ยัง
อยู่ในไส
อยู่หมองปั่นเข้า
ปัด อยู่ <laughs> เมียเราก็อยู่นี่บ่ เมียเอาขาแดงโตก็อยู่นี่บ่ มานำกันบ่เมียเรา หรือเรามาผู้เดียวบ่
เรามานำเมีย
อ๋อเรามากับเมีย จักเว้าในใดหมอลำมูลนี่ล่ะถามบ่ได้เรื่องได้ราว
ใช่ อยู่ใส่เขา
ขาแดงน่ะก็อยู่นี่ว่าซั่น บ่ปั่นข้าวนี่
ตักกะแตน
ตีหยัง เบิ่งเงินก็บ่เป็น มาหอดตลาดแล้วพี่น้องไอ้บาท ตลาดแกงแหด ใครโทรมาบอก เรื่องโทรศัพท์ค่ะ ก็จะมาขายเบี้ยบางใหม่ ไปไปเบิ่งเบี้ยบางใหม่
หกโมงแล้วได้นี่
หกก็หกกว่า เออ ปลาลั่น น้ำดอกไม้ อันนี้อีกอย่างเลยนะ แม่นบ่ทุเรียน
พอเราว่าต้นมักละหมด
ต้นไทรก็ทุเรียนนี่ หักมันเหี่ยวไปเลย เหมือนกัน อะไรเฮ้ยมีมังแงวเฮ้ย ไปแล้ว ตลาดสิเก็ตเลยแล้วด้วย โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณชมชมเอ้ยขายยะนะ
เฮาบาปคนเด้อ
เอาเครื่องโลนะ
โดยโดย
เอาตีนไก่อะไรจะบ่อยากบ่
หาสามคน
โอ้ยไม่บอกสิกินตีนไก่ เอาแบบนี้บ่เลือกเจ้าเอาแบบซับๆนี่เนาะ
เอาตีเอาจะครึ่งหนึ่งตี พอสิบเจ็ด
เลือกเอาตีนใหญ่ๆอยากกิน
สี่ห้าครึ่งโลสามเลย หลายเติบอยู่ไหนคนนี้ เจ้าสิเลือกลูกใหญ่ฮะจับให้
บ่ก็สิเลือกเอาบ่
คอยสิเลือกเอง
เด้อเด้อ อืมเลือกโลดอยากได้ใหญ่อยากได้น้อย
บ่มีผักชีเนาะในตลาด
เด้ห้านนะไปเบิ่ง
อ่านเลย
ห้านหนาเราขายหลายเขาไล่หลาย
บอก
จักได้รอบนี้
ยังบ่ได้ไปเด้อของบอกก่อน
เอาครึ่งเนาะ สี่ขีดนะมาใส่ไปสองสามอัน
ทำนั่นแหละ
ร้อยเอาสามนี่วะ
กินกันสองคน
อันนั้นแน่ยังซอยเนาะ หก
ตีนนะ
อืมก็สี่ สี่ย่างเด้อตัวเด้อ นี่ก็สี่ขีดแล้วเท่านี้
<laughs> กระโพดกระโพดไปฮอดที่ฮอดแดนพี่น้องเอ้ยมาจบคลิปอยู่เฮือน
ได้ของมาเปรียบเลย ของกินลูกสาว
นี่ขนมนี่
กับลูกชาย
แซนด์วิช
บางห้ามกินเป็นอยู่ลูก ได้บักมี่มาฝากอีก
แซนด์วิช อ่ะใครสิกินน้ำมันนี่ก็กินแซนด์วิชก็มี
สบายดีป่าลุงหรือยัง
ไปไปลง
แล้วสบายดีแล้ว
เอื้อยบ่หรือน้องสิกินน้ำมันนี่เอานี่น้ำมันนี่ ไผสิกิน
อันเด้น้องได้สิกิน
มันสิได้ <laughs> เติมน้ำมัน
อันเด้ว่าเปิดออกมาเลยได้
โอ้โหหนัก หนัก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 
หนักลึ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปไปซ้ำนี่เลยเนาะ
หนักลึ
แต่ไปเบิ่งอีมารวยจนยันฮอดตลาดเลยก็
หอดเทือน
มาฮอดเทือนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ ที่ติดตามและก็รับชม และก็ให้กำลังแรงใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อและก็เอื้อยละดาน้องลุงเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี
สบายดีจ้ะ